นักธุรกิจเครือข่ายจะหาลูกทีมยังไงในยุคโควิด หลายคนนะคะโดนปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งที่รู้แล้วก็มั่นใจว่าธุรกิจนี้สามารถสร้างคนให้กลายเป็นเศรษฐีได้ แต่มันอาจจะยากหน่อยที่จะทำให้คนนะคะเขาเชื่อ เพราะว่าคนที่เขาไม่เคยรู้จักธุรกิจขายตรงเลยเนี่ยเขาไม่ค่อยเชื่อ แล้วเขาก็ไม่อยากที่จะเข้าร่วมทำธุรกิจ เหมือนคำพูดที่ว่าคนที่รู้จักแต่ไม่รู้จริงจะไม่อยากทำ แต่คนที่รู้จริงจะอยากทำและชวนคนที่ตัวเองรักเข้ามาอยู่ในธุรกิจนี้ทั้งหมด วันนี้เนี่ยเราจะทำยังไงให้คนสนใจเข้ามาเป็นตัวแทนของเรา ถ้าวันนี้นะคะเราทำธุรกิจขายตรงทำเครือข่ายหรือว่าเราเนี่ยขายของออนไลน์ระบบทีม คุณต้องรู้ก่อนเลยว่าคนที่เขาจะมาร่วมทีมกับคุณนะคะแน่นอนว่าคุณจะต้องไปบอกเขาว่าเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะได้อะไร เขาอยากได้อยู่แล้วค่ะความสำเร็จ คนทุกคนอยากได้อยู่แล้วเงิน แต่สิ่งที่มันหายไปเวลาที่คุณไปพูดหรือเวลาที่คุณไปสปอนเซอร์นั่นก็คือความน่าเชื่อถือในตัวคุณ ถามว่าเขาอยากรวย เขาก็อยากรวย แต่เขาไม่เชื่อว่าคุณจะสามารถช่วยทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จในธุรกิจได้ เขาอยากสำเร็จ แต่เขาไม่เชื่อว่าคุณจะสามารถ support ให้เขาสำเร็จแล้วรวยได้ ถ้าเราย้อนกลับไปดูนะคะว่าในวันที่เราก้าวขาเข้ามาในธุรกิจเนี่ย คนที่ไปชวนนะคะ ให้คุณเข้ามาในธุรกิจเนี่ย ทำไมคุณถึงเชื่อ upline คุณ เขามาขายความสำเร็จของเขาใช่ไหม จริงๆแล้วอาจจะมีคนหลายๆคนนะคะที่มาชวนคุณ แต่คุณเชื่อเขาเพราะว่าเขาน่าเชื่อถือ ดังนั้นเนี่ยตัวคุณเองค่ะก็ต้องสร้างความเชื่อถือให้ได้ก่อน วันนี้เนี่ยเวลาเราจะชวนคนหรือได้หรือไม่ได้เนี่ยพี่หญิงมองว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเรา present เก่งเราพูดเก่งหรือเราพูดไม่เก่ง มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการพูด ว่าคนจะมากับเราเนี่ยเขาจะสำเร็จยังไง แต่ถ้าเราทำให้เขาเชื่อได้ว่ามากับเราแล้วเนี่ยเขามีโอกาสรวย ในวงการนี้นะคะสิ่งที่เราจะต้องทำคือ เราอาจจะต้องปั้นคนสำเร็จขึ้นมาให้ได้ก่อน เราอย่าไปเลือกลูกทีมที่เลเวลสูงกว่าเรา เราต้องเลือกลูกทีมที่เลเวลต่ำกว่า คนที่เขาเก่งน้อยกว่าเราอะค่ะ เราจะสามารถโน้มน้าวเขาได้ง่าย เวลาเราจะปั้นคนพวกนี้อะค่ะ ปั้นง่ายเพราะเขาเชื่อ แล้วก็เมื่อเขาสำเร็จอะค่ะ เราก็เอาคนพวกนี้มาเป็นเคสตัวอย่าง คนส่วนใหญ่นะคะจะคิดว่าจะต้องเอาคนที่เก่งกว่ามาก่อน ถ้าได้เขามาเราจะได้ยอด คนเหล่านี้ค่ะเขาไม่เชื่อคุณ คุณเอาความสำเร็จมาเป็นเคสตัวอย่างก่อน สิ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณต้องเอาไลฟ์สไตล์ของคุณมาโชว์ว่าวันนี้เนี่ยคุณทำได้แล้วนะ คุณสำเร็จแล้วนะ เขาก็จะเชื่อคุณ หรือบางคนค่ะชวนเพื่อน มาทำแล้วปั้นจนเพื่อนของเราสำเร็จ ก็เอาเขาไปเคลมว่าเนี่ยถ้าเธอมาทำนะ คนเนี้ยเธอเก่งกว่า ถ้าเธอทำเธอจะประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้ จำไว้เลยนะคะว่า คนคนหนึ่งนะคะ ถ้าทำให้เขาเชื่อได้ เขาก็มาทำกับคุณแน่นอนค่ะ ใครที่อยากจะได้ความรู้ ใครที่อยากจะได้เคล็ดลับในเรื่องของการชวนคน มาเจอกับพี่หญิงในคอร์สนี้ให้ได้นะคะ The Leader as Coach program ค่ะ หลักสูตรสร้างทีมและสร้างพลังความสำเร็จค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ